เขมรบอกมา อนุสาวรีย์ตาอมผิดอะไร ทำไมต้องทำลาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขมรพยายามบุกรุกเขตชายแดนไทย โดยการเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณทับซ้อน ช่องอานม้า และเปิดเป็นตลาด จากนั้นเขมรก็เริ่มสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสร้างในพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทกับทางฝ่ายไทย แม้ฝ่ายไทยจะคัดค้านไปแต่ก็ไม่เป็นผล เขมรยังคงจงใจสร้างขึ้นมา โดยมีความคิดเห็นจากหลายๆแหล่งมองว่าฝ่ายเขมร โดยฮุนมาเน็ตและฮุนเซน สร้างรูปปั้นตาอมขี่ม้าชี้หอก ร้องแหกปากมาทางฝั่งไทย เพื่อเป็นการมูอะไรบางอย่าง หวังจะสะกดทหารไทยไว้ ไม่ให้ต่อกรกับทางเขมร โดยตาอมที่ร้องแหกปากอยู่นี้ มีประวัติว่าเป็นนักรบโบราณ ซึ่งเป็นทหารที่มีตำแหน่งเป็นแม่ทัพที่มีความเก่งกาจสามารถมากในการรบกับสยาม ตาอมได้นำกองทัพเขมรรบตีกองทัพสยามจนแตกพ่ายไป และสามารถปกป้องดินแดนเขมรจากชายแดนด้านสามเหลี่ยมมรกตตลอดจนถึงพระตะบอง แต่เอาเข้าจริงๆ ตาอมก็เป็นเพียงแค่ตำนาน เพราะไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์เขมร โดยวาระสุดท้ายของอนุสาวรีย์ตาอมแหกปากถือหอกก็มาถึง เมื่อทางกัมพูชาและไทยได้เกิดการปะทะกันในพื้นที่ทับซ้อน ในช่วงหนึ่งที่ทหารไทยได้ยึดพื้นที่อานม้าได้สำเร็จ ปืนใหญ่ฝ่ายเขมรที่กะจะยิงใส่ทหารไทย ดันพลาดไปโดนอนุสาวรีย์ตาอม กลายเป็นโกโก้ครันช์หอกหักในที่สุด เหตุนี้จึงปิดตำนานวีรบุรุษเขมรตาอมแต่เพียงเท่านี้ และสารจากกระทรวงเวทมนต์ ตาอมได้สื่อสารและฝากบอกมาว่า ไอ้ลูกหลานจันไรขแม